สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์จักษุเทวาแห่งจักรวาลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2568 การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานความร้อนในครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธที่สถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ในจังหวะที่โคจรมาเจอกันมาร่วมกันแบบนี้ ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาไม่น้อย ดังนั้นเรามาพิจารณาค่ะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์จะมีบทบาทต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกัน มาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์เข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานในครั้งนี้ ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์เองก็ถือว่าเป็นแสงสว่าง เป็นดาวแห่งไฟ เป็นดาวแห่งความสำเร็จ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภยศเกียรติยศความเฉิดฉายค่ะ สมัยได้รวบรวม 3 เรื่อง 3 ประการที่จะส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูมาฝากกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ประการที่ 1 ค่ะ เมื่อดาวพระอาทิตย์เข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะ งานใดที่เคยมืดบอดหาทางออกไม่ได้ ติดขัดล่าช้า หรือยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะยังคงปัญหาไว้แบบนั้น เพราะยังหาลู่ทางในการจัดการไม่ได้ พอระยะที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ งานเหล่านั้นจะมีความโฟลว์ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น การพูดการเจรจาก็จะมีความราบรื่นดี การที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกันกับดาวคู่มิตร อย่างดาวพระพุธด้วยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดาวสติปัญญา คู่นักปราชญ์นะคะเป็นดาวคู่แห่งการแก้ไขปัญหา อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วยังไม่ได้รับการแก้ไข พอดาวพระอาทิตย์เข้ามาจุดประกายอยู่ในเรือนกัมมะ คุณก็จะหาทางออกได้ หาทางแก้ได้ รับมือกับมันได้ หรือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่มีงานใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ ให้ได้ลองหยิบจับทำเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วกลับกลายเป็นว่ามันดี เราเพิ่งลองทำครั้งแรกเราเพิ่งลอง เรียนรู้สิ่งนี้ครั้งแรกมาจับโปรเจกต์นี้ครั้งแรกกลับกลายเป็นว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะที่ต้องบอกว่ามันดีเนี่ยเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวสุภะสุภะคือความสำเร็จคุณจะมีความสำเร็จมีความราบรื่นเกี่ยวกับงานหรือโปรเจกต์ที่คุณหยิบจับหยิบทำนะคะชาวลัคนาราศีธนูเด่นมากนะในช่วงนี้นะคะในมุมของการทำงานเพราะฉะนั้นต้องพยายามโฟกัสใส่ใจเกี่ยวกับงานที่ทำอย่าละเลยเกี่ยวกับปัญหางานอย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่อยากจะต่อยอดงานอยากจะขยับขยายงานหรืออยากจะสร้างความเชื่อถือเชื่อมั่นให้กับตัวเองในเรื่องของการงานระยะนี้ก็เหมาะอย่างมากคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียนะคะก็มีมุมที่จะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะจะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะช่วงนี้ผลิตคอนเทนต์อะไรมาทำอะไรเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์คนจะพูดถึงนะคนจะมีการแชร์มีการกดไลค์ถูกใจมีคนบอกต่อคลิปของคุณจะเป็นไวรัลมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะยิ่งไปกว่านั้นดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือในแง่มุมของการทำงานได้รับคำแนะนำได้รับคำชี้แนะแนวทางจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบางท่านหรือบางทีเนี่ยก็จะมีคนอายุมากกว่าคนที่อาวุโสมากกว่าเข้ามา support คุณในมุมต่างๆอาจจะเป็นช่วงที่มีลูกค้าที่อายุเยอะเข้ามาใช้งานใช้บริการของคุณมากหน่อยในระยะนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าคนทำงานประจำหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะหรือคนที่มีขั้นมีตำแหน่งสูงกว่าคอย support คุณในมุมของการงานเป็นไปได้นะคะ ประการที่2ค่ะสิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะสิ่งนี้ถือว่าเด่นมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการพูดการเจรจาชาวลัคนาราศีธนูจะรู้จักใช้วาทศิลป์ในเรื่องของการพูดหรือการสื่อสารได้ดีมากไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะพูดในด้านใดพูดในการงานพูดในเรื่องของการเงินพูดในเรื่องของการตกลงผลประโยชน์พูดเพื่อไกล่เกลี่ยพูดกับคนรักคู่รักพูดกับเพื่อนพูดกับคนในครอบครัวพูดขอความช่วยเหลือจากใครล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จทั้งนั้นนะชาวลัคนาราศีธนูคำพูดคำจาของคุณนั้นจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณนะถ้าจะว่ากันไปเนี่ยวาจานำพาโชคลาภวาจานำพาเงินทองมาสู่ตัวคุณเลยก็ว่าได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่การพูดเด่นมากใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจาทุกรูปแบบนี้เป็นจังหวะทองของคุณนะคะพูดแล้วโน้มน้าวจิตใจคนได้พูดแล้วลูกค้าตัดสินใจซื้อนำเสนอแล้วลูกค้าชื่นชอบหัวหน้าชื่นชมได้รับคำชมอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วการพูดของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ถ้าเป็นไปในเชิงของการไกล่เกลี่ยหรือการทำให้คนสองคนกลับมาคืนดีกันอันนี้ก็เด่นเช่นเดียวกันค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับทนายฟ้องร้องนะคะดำเนินการหรือแม้แต่คุณเนี่ยเป็นคนกลางเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาคืนดีกันก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จค่ะนะเพราะฉะนั้นสังเกตดูคนรอบข้างรอบตัวในช่วงนี้เนี่ยมักจะมาเรียกคุณให้ไปช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยอ้าวชาวธนูมาช่วยดูหน่อยซิคู่นี้มีปัญหาการช่วยจัดการหน่อยแบบนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นในแง่มุมของการพูดเพื่อเพิ่มเสน่ห์ก็ได้นะคะเพราะดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยได้โคจรร่วมกันกับดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยพอพูดไปแล้วคุณสามารถสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองได้เพศตรงข้ามที่ได้ยินก็หลงไหลในเสน่ห์หลงไหลในคำพูดของคุณหลงไหลในวาจาของคุณหรือแม้แต่ไม่ใช่แค่เพศตรงข้ามเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมผู้คนรอบข้างรอบตัวก็ยินดีในคำพูดของคุณยอมรับหรือว่าเห็นด้วยในคำพูดของคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะถือว่าเด่นมากๆนะเรื่องของการพูดการเจรจาค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูสิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นมากๆต่อดวงชะตาของคุณคือชื่อเสียงค่ะดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะคือชื่อเสียงสุภะคือความก้าวหน้าความสำเร็จความเจริญสุภะนะคะคือเครดิตค่ะเพราะฉะนั้นการที่ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะจะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นรู้จักคุณในวงกว้างมากขึ้นคุณอาจจะมีสังคมใหม่ๆมีแวดวงใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็ได้ทำให้คนที่คุณรู้จักเนี่ยขยายวงกว้างออกไปอีกหรือแม้แต่บางคนอาจจะรู้จักในมุมของคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการทำธุรกิจนี้ทำกิจการนี้มีคนมาขอคำแนะนำมีคนมาขอคำปรึกษาหรือคุณอาจจะรับราชการอยู่ในหน่วยงานนี้อยู่มีคนมาขอคำแนะนำปรึกษามีคนมาสอบถามถามไทยหรือบางทีอาจจะเป็นในแง่มุมของการเรียนการศึกษาครูอาจารย์เรียกให้คุณไป present หน้าห้องให้คุณไปพูดบนเวทีให้คุณไปประกวดคุณเป็นตัวแทนของห้องเป็นตัวแทนของโรงเรียนก็ว่ากันไปนะคะมันจะมีจังหวะที่โดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคือเรื่องชื่อเสียงนะคะมีคนรู้จักคุณโดยมากก็จะเป็นการรู้จักในทิศทางที่บวกในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะคะยิ่งถ้างานดีผลงานเด่นก็จะยิ่งควบคู่กันไปทวีคูณเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์อยากจะให้คลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์ของคุณเป็นไวรัลช่วงนี้นะคะจัดการได้อย่างเต็มที่เลยใช้ไอเดียใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เข้ามาผนวกกับการลงมือทำอย่างจริงจังของคุณได้เลยนะคะเด่นมากนะมุมของชื่อเสียงเครดิตความน่าเชื่อถือนะคะคุณจะเป็นที่ไว้ใจของใครหลายๆคนเวลาที่มีคนรอบข้างเขาไม่สบายใจเขามีปัญหาเขาจะมาเล่าปัญหาให้คุณฟังเขาสบายใจที่จะเล่าบอกคุณเขาสบายใจที่จะปรึกษาคุณแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ